อยากได้สำนักงาน ออฟฟิศ หรือบ้านพัก แต่ไม่อยากเสียเวลาก่อสร้าง แนะนำเลย ตู้ประกอบใหม่สำเร็จรูปพร้อมอยู่ มีให้เลือกหลากหลายแบบ ในคลิปนี้จะเป็นตู้แบบมาตรฐานสามารถซ้อนได้ 2 ชั้น หรือขยายขนาดกว้างได้ มีระบบไฟฟ้าและเครื่องปรับอากาศ ภายในกว้างขวางพอที่จะนำโต๊ะทำงาน หรือเฟอร์นิเจอร์เข้าวางได้ไม่อึดอัด พื้นปูด้วยกระเบื้องยาง PVC ลายไม้ ประตูเป็นแบบระบบล็อก 2 ชั้น สินค้าจัดส่งทั่วประเทศ โทรเลย 089-999-5345